เรามาถึงกันแล้วนะคะที่ภัตตาคารจัมโบ้ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันที่นูสกินเลี้ยง gala dinner นะคะให้กับผู้ติดทริปฮ่องกงนะคะของนูสกินนะคะ ต้องบอกว่าภัตตาคารนี้นะคะไม่ใช่เข้ามาง่ายๆ ไม่ใช่ทัวร์ทุกทัวร์จะลงได้นะคะ นอกจากหรือทุกบริษัทจะลงได้นะคะต้องบอกว่าต้องจองล่วงหน้าประมาณ 3-4 เดือนหรือครึ่งปีเลยทีเดียวนะคะ ถึงจะสามารถเข้ามาทำงานเลี้ยงในภัตตาคารนี้ได้นะคะ ตั้งแต่เข้ามาก็แบบเลิศหรูอลังการ แล้วก็แบบดูยิ่งใหญ่เหมือนกับมาจัดงานให้ฮ่องเต้ แบบซูสีไทเฮาอะไรแนวๆนี้เลยนะคะ แต่ทีนี้
เราเข้ามาข้างในแล้วนะ
เข้ามาข้างในแล้ว ลองดูด้านบนเลยนะนี่ตั้งแต่
อันนี้แค่ บันได
เริ่มต้น โอ้โหอลังไหม ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทานค็อกเทลมั้งชั้น3ไป
โอเคไปเดิน โอเค นี่จะถึงชั้น3 2ชั้นครึ่ง
อะไรวะ
ให้ดูกำแพง ว่า สวยไหม คืออาจจะคิดว่ามันเป็นภาพวาดนะคะ แต่ไม่ใช่
มันเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่
กระเบื้อง
เขาเรียกว่าโมเสส
มันเป็นกระ อ๋อ โอเค
เป็นโมเสสเนี่ยค่ะ ชิ้นเล็กๆๆๆๆๆต่อกันจนกลายเป็นภาพใหญ่แบบนี้เลย
ใช่
ซึ่งโมเสสเนี่ย เวลาที่เขาใช้ทำภาพหรือกำแพงใหญ่ๆเนี่ย จะต้องเป็นสถานที่ที่ เหมือนกับพิเศษหรือแบบ เลิศหรูเท่านั้นอะไรเงี้ยเขาถึงจะใช้โมเสสนะ
โอเค
เรากำลังจะเข้าไปแล้ว ไม่ใช่
เข้าทางนู้น
อ๋อ เข้าทางนี้ เรากำลังจะเข้าไปสู่งานกาล่าดินเนอร์ฮ่องกง่
นี
แล้วนะ ไป โอเค
ว้าว
ก็มี Welcome Drink นะคะ Welcome Drink ค่ะ เราก็ อันนี้เราก็เข้ามาสู่ในงานแล้วนะคะ งานยังไม่เริ่มค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้ทุกบัสนะก็เข้ามาสู่งานด้วยกันนะคะ เราก็จะ นั่งทานอาหารนะคะ แล้วก็อยู่บนวิวท่าเรือด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่า อาหารที่พักนูสกินทำให้เราดีจริงๆนะคะ นี่แค่ทริปเล็กๆนะคะของราพีสเท่านั้นเอง เชื่อว่าถ้าเป็น star นะคะ หรือเป็นทริป EU ทริปนะคะ มันจะต้องเลิศหรูอลังการกว่านี้ ก็เชิญชวนทุกคนให้ติดแล้วมาเที่ยวกันนะ